วัสดีครับโอ้ยวันนี้ก็มาอยู่กับเกม ARK เช่นเคยนะครับ โอเค มาเราต่อกันจาก อี พี ที่แล้วเนาะ นี่ คือผมเพิ่งจะสร้างบ้านนะครับ ก็ยังไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นอะไรดูดิ ดูขา <laughs> ดูขาฐานบ้านสินะ อันนี้ผมใช้หลังคา <laughs> เอาหลังคาเป็นแทนนะ แล้วก็ผมเล่นใน live stream นี่ เราได้ตัวนี้มา นี่เราสามารถหลอมแบบพวกเหล็กเราหลอม metal ได้แล้วนะครับเนาะ แล้วเราก็ทำโต๊ะได้แล้วด้วยนะ ทำโต๊ะได้แล้วทีนี้เราก็สามารถที่จะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาไม้ใส่เข้าไปก่อนแล้วเผาแร่ให้มันต่อโอเคเดี๋ยวเอาของที่ทิ้งไป ถึงแม้เราจะมีโต๊ะคราฟได้ก็จริงนะครับแต่เราต้องเรียนรู้อันนี้อยู่ดี ก็เรียนรู้ที่จะข้ามขั้นนะเพราะว่าบางอย่างมันผมมองว่ามันไม่จำเป็นเนาะเลยว่าต้องแบบนอกจากเฮ้ยมีปืนอันนี้ด้วยเออเยี่ยมว่ะเดี๋ยวเราเราค่อยกลับมาอัพทีหลังแล้วกันเอาตอนนี้เดี๋ยวเราเอาสิ่งสิ่งบำรุงชีพก่อนนะครับอ่าบ้านก็ยังสร้างไม่เสร็จเดี๋ยวค่อยเอาให้เพื่อนๆดูในคลิปมันอาจจะแบบมืดๆนะเพื่อนๆเพราะว่าผมก็มืดเหมือนกันแหละไอตัวใหญ่มาอีกแล้วจับมันดีไหมฮะเดินป้วนเปี้ยนบ่อยยังเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยว่ามันจะเจอยังไงล่ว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 งไปทางนี้ไปทางนี้ตีโค้งตีโค้งโอเคแล้วถ้ำมันจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆในเกม ARK นี่ผมก็ไม่เคยหาเจอสักสักทีโอ้ยตัวใหญ่นี่ว่าโอ้ยหมอกลงหมอกลงมองไม่เห็นหมอกลงครับเพื่อนๆมองไม่เห็นอะไรเลยเอาทีนี้แล้วเอาเอาไงเนี่ยติดติดอีกเอาโอ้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 ยมีแต่ต้นไม้เว้ยโอ้ยหมอกลงเพื่อนๆหาอะไรแทบไม่เจอเลยหานี่ก่อนถ้ำถ้ำถ้ำอยู่ไหนนะใน ARK ในมันมีถ้ำไหมเนี่ยอย่าตวัดหางใส่พวกกูนะกูลอยนะบอกให้แล้วถ้ำมันอยู่ยังไงวะเนี่ยเอายังตามมาอยู่มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าไดโนเสาร์กูจะตายปะธนูมีแค่นิดเดียวเอง เออนี่ฟ้าเป็นใจแล้ว ขอลงก่อน มา อย่าล่อไดโนเสาร์กูใช่ไหม มึงจะล่อไดโนเสาร์กูใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนียนเลยนะไอ้สัตว์ มึงเนียนเลยนะ เรียบร้อย เดี้ยงมาซะ เอาไปไหนละ เอาเนื้อ เอาเนื้อ ตัวเมื่อกี้อยู่ไหน นี่ ขโมยอะไรกูไป อ้าวไฟเบอร์ไป โจรกระจอก โอเค เดี๋ยวเรา ลูกธนู ลูกธนู ลูกธนูเหลือแค่ไม่กี่อันเอง โอ้ขาดฟินด้วย แล้วถ้ำมันจะเป็นยังไงวะ ต้องเดินหาแบบนี้เหรอ แล้ว เอ่อ คือผมอัดแบบไม่ได้ทำการบ้านอะไรเลยนะ คลิปนี้ แบบว่าถ้ำมันอยู่ไหน โอ้ยอุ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 ้ย แล้วถ้ำหน้าตาเป็นไงวะเนี่ย เกม ARK เนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนคือถ้ำอันไหนไม่ใช่ถ้ำอ่ะ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เบียดหน่อยจ้ะ เฮ้ย จำได้ตัวนี้มันกินเนื้อไม่ใช่เหรอ โอ้ นั่นไงกูว่าแล้ว กูว่าแล้ว ไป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  ไปไปไป โอ้โหเหี้ยเอาอะไรมาสู้วะ ไอ้เสากูตาย ไอ้เหี้ย วิ่ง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  โอ้ย โอ้โห บทจะตายก็ตายง่ายๆเลยเนาะ โอ้โห เราเนี่ย อืม ครับ มาสักอันหนึ่ง จำได้ว่ากินเนื้อ แต่กูก็ยังไม่วิ่งเนาะ โอเคป่ะ เฮ้ย นาค นาคตัวน้อย มีตัวนาคด้วย นาคพันปี พันล้านปีก็ยังอยู่เหมือนเดิม เอ่อ จุดที่เราตายเดี๋ยวนะ อ่า สีเขียวตรงนี้หรือเปล่า น่าจะใช่เนาะ เดี๋ยวขอเอาของก่อน นี่ไง อุ้ยเฮียกูจะเป็นกูยังไม่วิ่งวะ มึงตัวเฮียอะไรเนี่ยไอ้เฮียกิ้งก่าล้านปีเหรอ ไม่ตายสักทีวะ อืม เอาไปเลยคนสามนัด สามนัดสามนัดตายอืม อืม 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 โอ้ยโอ้ยเฮียตัวอะไรเนี่ย เอาเอาโอ้ย raptor โอ้โห raptor อ้าวเตียงเราหายเพื่อน อ้าว เอ๊ะ งงเลยเอ๊ะเลยกู เอ๊ะเลย เอ๊ะเลยจ้า เดี๋ยวนะ ข้ามน้ำไปเลยปลากระเบนเหรอ ปลากระเบนเยอะจังวะ มันไม่ทำร้ายเราเมื่อนปลากระเบนอะ ไม่ทำร้ายก็เชี่ยแล้วไม่ทำร้ายก็เชี่ยแล้ว เอากูอีกแล้ว มันเอากูอีกแล้ว ไอ้เหี้ยตายบ่อยยังวะ ตอนนี้เราเอาตัวนี้เป็นสัตว์ขี่ไว้ก่อน ไปพักก่อนพักก่อน แล้วถ้ำนี้คือเราจะหาจากไหนวะเนี่ย เดินมา สงสัยแล้วว่าเราต้องอัพตีแล้วหรอวะ เพราะว่ามันแบบเรา อ่า เห็นเป้าหมายแล้ว อ่าปนเปื้อนเต็มเลย ปนเปื้อนกันเต็มเลย สัตว์ใหญ่ไม่โจมตีเหรอ วิ่งไป ไอ้ที่เราตายอยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงไหนตรงนี้เหรอ เดี๋ยวตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย อะไรอะไรอะไร มาบินรอบๆกูทำไมล่ะ ทำไมตัวใหญ่พวกมึงไม่กล้าเล่นเหรอ เนี่ยดูดิ แมลงพวกนี้มันมาทำไมเราก็ไม่รู้ เอาเอาจัดการจัดการ เอากดผิดกดผิด จัดการมันจัดการมันจัดการมันจัดการ จัดการมันพวกเออนั่นแหละ อยู่ไหนกันหมดอยู่ไหนกันหมด เอาเอาเฮ้ยเดี๋ยวทำไมอ๋อมืดมืดมืด ถ้าเราลงนี่เราจะโดนอะไรปะเนี่ย กด E เทคของออกให้หมด เทคของออกให้หมด เรามองไม่เห็นเลย แต่ตัวนี้มันถึกนะเนี่ยเออถึกว่ะ ยังมีตัวอย่างอื่นมานะ และถ้ำนี่คือเรามองไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย มีทางเดินของมัน เดี๋ยวนะ ตัวกินเนื้อเปล่าวะ ฝนตกอีกเอ้า ไอตัวเล็กตัวน้อยพวกนี้ ไอไอตัวเล็กตัวน้อยพวกนี้ ตัวเล็กตัวน้อยไอพวกนี้นี่ กระทืบมันซะ กระทืบมันกระทืบมัน โอ้บินมาเลยเหรอ ใช่ปะเนี่ย วิ่ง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  แมลงแมลงแมลง หืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้พวกกูได้วิ่งบ้าง หันหน้าไปก่อน ลำบากจริงไหมตัวพวกเนี้ย มาเอาเอาเอา เอาเอา ตัวนี้ก็ถึกเว้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดินก่อน กัดไม่เข้าอยู่แล้วตัวเนี้ย เดี๋ยวแล้วเราลืมนะ เรามาทางไหนวะเนี่ย ไอ้เชี่ยตายแล้ววิ่ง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  ติดติดติดวิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง เลาะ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 ไปเลาะไป อืมนั่นแหละ อย่ามีตัวอะไรมานะกูกลับบ้านดีกว่าอันตรายว่ะ อันตรายจริงๆนะเนี่ย ในป่าพวกนี้ เชี่ยเชี่ยเชี่ยตัวอะไรวะ เอามาแรง โอ้โห โอ้ ไม่ใช่แมลงแล้ว ไม่ใช่แมลงแล้ว วิ่ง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  โอ้โห ไม่ใช่แมลงแล้ว เรียบร้อย ไอ้เหี้ย สละเลย กูสละแล้ว เอาติดติดติด เอาติด ติดติด ไอ้เหี้ยติด raptor raptor ไอ้เหี้ย โอ้โห raptor มึงโหดจังวะ โหดเกิน โอ้โห ว่าความจริงเราสู้ raptor ไม่ได้เนี่ย มันแค่เลเวลสองเองนะเนี่ย โอเคแล้วเตียงเราก็ยังอยู่ยังอยู่ อยู่แล้วป่ะเนี่ยเออยังอยู่ โอ้โห เอาเป็นว่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวมองไม่เห็น เอาเอาเป็นว่าเพื่อนๆ เดี๋ยว อี พี นี้เป็น อี พี ล้มเหลวนะ คือเราต้องฟาร์มก่อนเนาะ ไม่งั้นนี่เราไม่โหดนะ เราสู้ไม่ได้จริงๆนะเนี่ย เพื่อนๆ เดี๋ยวเอาไว้ อี พี ต่อไปนะครับ อี พี นี้เดี๋ยวเราเอาไว้เท่านี้ก่อน ให้มารู้ซึ้งถึงโหดของโลกพันล้านปี ตอนนี้นะครับ โอเค ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้ว